นี่ครับชูชีพ ชูชีพอีกพันหนึ่งครับ สีเหลืองครับผมนี่สุกแล้วครับนี่ เบิ่งครับนี่ หมากเหลืองครับชูชีพพันเหลืองครับผม นี่ครับ พันเหลืองเบิ่งครับนี่ แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวค่อยมาลองซิมเบิ่งครับผม นี่ครับพันเหลืองครับผม เบิ่งครับ นี่ครับ ชูชีพสายพันธุ์เหลืองครับผมชูชีพหรือลูกไหนลูกไหนนะครับผมนี่ครับ ลองเบิ่งครับผมนะรสชาติเป็นยังไงครับผมครั้งแรกครับผมมาลองซิมเบิ่ง อืม หวาน ทางก้นมันจะออกหวานพี่น้อง อืม หอมหวาน ถ้าสุกมันจะออกหวานพี่น้อง ถ้ามันสุกครับ มันจะออกเปรี้ยว คล้ายๆอย่างไร บอกบ่ถูกอืม เอฟเฟกต์กระจาย ความหวาน มีความหวานพี่น้อง อมเปรี้ยว คล้ายคล้ายๆอีกสายพันธุ์ คล้ายๆสายพันธุ์ที่ออกแดงๆครับผม โอเคครับผมเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ